สารวันถอยหลัง <laughs> เตะลูกเตะ คุณหาเรื่องสิหลุดอีกแล้วเด้นี่ เอ้ย เออ นั่นเห็นบ่ดาวสิแก้เสือกกันมิ่งอีกแล้วเห็นบ่โอ้ โอ้ ขี้ข้านเปียกเนาะ โอ้สวัสดีค่ะแฟนคลับ FC นะคะ เรามาดูหมุนอุ้ยปุ้ยนะคะหมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> โอ้พี่ดาว กกไข่ เอ้ามิ่งเด้อจ้ามิ่งเด้อ <laughs> อู้ยังดอกปีใหม่ ผุ่นอุ้มบุญ โอ้ เพิ่นแตะว้า <laughs> ขาหลัง โอ้ผุ่นปีใหม่โอ้ถืออีดีเด้อเด้อ <laughs> โอ้ โอ้หนีเลยมา หนีเลยมาถือขาหลัง
โอ้ย มาเจ้าคือเก่งแท้ บัดไปหาน้องสาวเจ้าเจ้าคือบ่เก่งจังซี่
ปุ่น อ้าวลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน
โอ้พี่ปีบอกใจเย็นอุ้มเอ เออผูกมิตรผูกมิตรก็บอก <laughs> พี่ปีเป็นกรรมการนะคะ
โอ้ดาว
โอ้แตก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 
แท่งแตกแตกแต่แท้แตกแตกบ่อยู่โอ้โอ้ยอุ้มบุญแหม
อุ้มบุญแตกออกมาแล้วโอ้โห
เอ้า โอ้โห ไปหามิ่งแล้วไปหามิ่งแล้ว มิ่งเตะมิ่ง ปาดหลักไปซื้อบักม่วงมากินผู้เดียวเลยว่ะ ซีโอดาวแหม่ โอ้ย
กินมงเลยครับอีซี่ครับ
กินบักม่วงเด้อครับเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจ้าบ่ถือผูกขาติเจ้า
ง่วงเนาะเนาะ
น้องดาวอยากน้ำให้กินน้ำแน่นั่น
ง่วงเนาะ
ให้ดาวกินน้ำแน่บักม่วงอ่ะโอ้ย
มะม่วงนั่น
เออเหรอ
เอาดาวดาวเร็วเร็ว
อ่า
ดาวขอมะม่วง
โยไม่ให้กินมะม่วงด้วยนะคะ
เอฟไอ ซีโอ เออ ซีโอดาวเด็กกินเอ้ย
กินเบิดแท้ๆ
กินหมดแท้ๆให้ซีโอกินน้ำเออให้ดาวกินน้ำซีโอนั่น
ที่ว่ากินเบิด
เออ
ดาวน่ะกินเบิด
อืมอืมโอ
ดาว้
ยขอกินแหม่โอ้
โอ้ดาว
โอ
จะตาม้กินเดี๋ยว
ยดาวขอกินน้ำซีโอ ซีโอเอ็มเนาะเอ็ม100เอ็ม150โอ้ยนั่นขอกินแล้ว ให้
เอากล้วยเข้าปากลูกกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปาก
นี่
โอ้ยโกรธมากเลย
นี่
พอพอใจอ่ะ
นี่ ว้ายโอ
โกรธแล้วโกรธแล้วซีโอไม่ให้กินด้วย
้ <laughs> ได้กินแล้วได้กินแล้ว ไม่อันนั่งใกล้ๆปะนี่ <laughs>
เอากล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปากลูกกล้วยเข้าปากก่อนเร็วๆ
ใกล้มาได้ ชมเลยชม
ใครเร็วๆไม่งั้นไฟเสกนะอาจารย์เอ็ม
ชมแล้ว โกยเข้าปากก่อนโกยเข้าปากโกยเข้าปากก่อน
เอากล้วยเข้าปากก่อนเร็ว
กล้วยเข้าปาก
โกยเข้าปากก่อน
ไม่ทำแล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จะไม่วอนครับ
ไม่ใช่แม่วอนนะคะไม่ทำค่ะซีโอว่า
ชมมันเริ่มชมแล้วเริ่มชมแล้ว
ท้องกลมแล้วนะคะท้องกลมแล้วนะคะ
ท้องกลมได้จังใดมือนี้
ไหน
กลมล่มกลมแหล่ง
<laughs>
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
เออ
ก็คือเหมือน
เออ
ก่อนเริ่มตอบตกหลังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะเอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก
เอ๊ะ พ่อใหญ่พริกลูกสาวเจ้าออกแล้วเร็วๆ
ลูกชายทำเหตุนะคะพ่อใหญ่พริกนั่งหลับค่ะ
สีจันสีจันสีจัน สีจันสีจันสีจัน เตะบอลบ่มิ่งเตะบอลมิ่ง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  มิ่งเตะบอลมิ่งอะมิ่งเตะบอลมิ่ง เตะบอลมิ่งเตะบอลบ่สนเลยวะเอาบ่สนเลยวะบ่สนเลยวะบ่สนเลยวะ
ขอหน่อย
<laughs>
ขอหน่อย ผมหิวนะอาจารย์เอ็มของเปรี้ยวผมชอบ
ไปเข้าหัว ดาวไปเข้า
ดาวแพ้ท้องคือจานเอ็มแพ้ท้อง
อาจารย์เอ็มบอกพี่กินแพ้ท้อง
ซีโอแพ้ท้องซีโอ
พี่โอว่าน้องดาวแพ้ท้องบ่จะกินสมบ่ทัน ถ้ากินเปรี้ยวเฉยๆซีโอ อาหารที่กินได้ดาวกินได้หมดนะคะซีโอ มันเป็นผลไม้ของน้องดาวนะ
เป็นยังไงอันมิ่ง คือมาลันปัดดีแท้เจ้านี่หึ
ถึงว่าต้มให้น้องดาวกินถ้าไม่ให้
ลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดพุ่น โอ้ ดิ้นไปใส่ดิ้นไปใส่ โอ้ ขอกินน้ำ เอ็มร้อย เอ็ม150อืม อือ อือ อืม นิ่ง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 
มาเร็วมาเร็ว เร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ไง นี่
บ่สนแล้วบ่สนแล้ว อืม อืม
ขับรถเด้อ น้องจะวิ่งไปจามจะแลนหนีแล้ว
หือ อ๋อ <laughs> สีจันยานบอน โอ้ยเนาะมาเป็นของเขาเนาะ ไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของเขา สีจันยานบอน บ่ฮู้ดอก เอ็มร้อยบ่ฮู้แท้บ่ฮู้บ่ฮู้ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม อ่า อ๋อ อ๋อสิดิ้นไปใส่วะ โอ้ยพุ่น เห็นพวกพี่ๆบ่พุ่นเพิ่นอยู่พุ่น มีพี่ดาวมีพี่อันอุ้มบุญแน่
กาเต้
เห็นบ่พุ่น
เห็นยังอ่ะเห็นยังอ่ะ เห็นยัง
บ่เฮ็ดดอกครับ
จะลืมแล้วนะคะเนี่ย มีอาหารให้กินไม่ทันนะคะไม่ทันลากให้
โอ้ยดินไปหยังล่ะ อุ้ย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  <laughs> สารวันถอยหลัง <laughs> เตะลูกเตะ คุณหาเรื่องสิหลุดอีกแล้วเด้นี่ เอ้ย เออ นั่นเห็นบ่ดาวสิแก้เสือกกันมิ่งอีกแล้วเห็นบ่ อืม โอ้โอ้โอ้ แล้วเอาแล้วดาว ดาวจะแก้เสือกน้องแล้ว อืมอืม อืมอืม โอ้ โอ้
ต้องไปให้ได้ ต้องให้พ่อใหญ่พริกทำงานแล้วอ่ะน้ำดาว ต้องตัดไปที่อื่น
แกล้งกันอยู่นี่ละพี่กับน้องนี่เอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอยู่ซื่อบ่ได้เหรอมิ่ง อืม อืมคุณ เอ้ ดาว <laughs> อย่าลืมเข้ามา Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ พังหางดีพลายน้อยมิ่งมงคลนะคะ แล้วก็ รอตามติดชีวิตช้างด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ